เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คือเป็นบรรยากาศนะครับข้างหลังก็คือเป็น ที่ผมจะสร้างเป็นโกดังเก็บของนะครับแต่ตอนนี้ยังเป็นป่าอยู่ก็เอามาถ่ายเป็นวิวนะครับให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะพาไปดูนะครับสำหรับนะฮะ อะไรนะครับวันนี้ก็คือเป็น เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องของ D-Max 1.9 นะครับเพราะว่าตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับถ้าเกิดมีเฟืองใดเฟืองหนึ่งนะครับที่มันบิ่นไปหรือว่าก่อนไปเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ ปั๊มน้ำมันเครื่องของเรานะครับทำงานไม่เต็มระบบนะครับก็ทำให้เกิดพวกชาร์ปละลายอย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเลยว่าไอ้เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องของ D-Max 1.9 นั้น ว่ามันเป็นยังไงครับเผื่อใครที่กำลังมองหาอยู่แล้วอยากจะไปขอแบ่งตามของที่ถอดเนี่ยบางทีมันติดกับข้อเหวี่ยงเขาก็ไม่ได้ถอดมาให้นะครับ เราก็เลยนะครับจะพาไปดูเลยว่าไอ้เฟืองข้อเหวี่ยง D-Max ตัว 1.9 เนี่ยของใหม่มันก็มีแยกนะครับเดี๋ยวไปดูเลยว่าหน้าตาของเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องใน D-Max 1.9 ที่ติดกับข้อเหวี่ยงหลังนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่ก็คือนะครับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับที่ติดกับข้อเหวี่ยงหลังใน D-Max 1.9 นะครับ หน้าตาของเขาก็ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะนี่แบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดเราถอดมาแล้วนะครับเราเช็คดูนะครับถ้าเกิดมันมีเฟืองนะครับที่บินไปหรืออาจจะรูดไปเงี้ย ก็อยากจะให้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะไปส่งผลกระทบแก่ปั๊มน้ำมันเครื่องเราได้นะครับทำให้ปั๊มน้ำมันเครื่องเราเลี้ยงไม่เพียงพอนะครับนะแบบนี้นะฮะแล้วก็จะบอกว่างี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้เป็นของแท้ถอดนะครับถามว่าใช้ได้ไหมได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราไปถอดจากข้อเหวี่ยงเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้แบ่งให้หรืออาจจะถอดออกมาแล้วนะครับมันก็อาจจะไปตอกแล้วแตกมันก็ไปเสียของเขานะครับเขาก็เลยไม่ค่อยอยากจะถอดให้นะครับสู้มาดูของใหม่เลยนะครับเพราะว่าของใหม่อันนี้ก็คือเป็นของแท้เบิกห้างหรือแท้เบิกศูนย์นะครับนี่นะฮะให้เพื่อนๆดูนะครับนี่คือเบอร์มันนะครับเผื่อใครที่อยากจะรู้เบอร์นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับผมจะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับ